ร้อยเอกร้อยโทคุยที่ว่าผมเป็นไงบ้าง ฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ในก็แต่อันนี้นี่ยังไล่ต้นตอไม่ได้ ล้มเหลวการแก้ปัญหา ก็จะเอาเรื่องนี้ขึ้นมา คือเมื่อเหมือนไม่เลิก เหมือนไม่
ก็ จริง เพราะฉะนั้นการสรุป มีคนจะฟังบ้าง ถึงแม้พูดคุยเพื่อสันติสุข ก็ว่ากันไป มันมีซับซ้อนหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานี้ เจรจาพูดคุยสันติภาพอะไรก็ว่ากันไป คนที่มีอำนาจ เพราะว่า เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราอยากจะดู
คนด้วยครับ
ยกมา
ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์อาจารย์
เป็นคณะ
มา
อาจารย์ด้วย
ยกมา
อาจารย์ด้วย
เลย
ถ้าอาจารย์
ร่วมกับกรรมการสภาประชาสังคมชายแดนใต้ วันจันทร์ที่ 8 มิถุนายน จังหวัดชายแดนภาคใต้มหาวิทยาลัยมหิดล
เขาก็ ให้ข่าวว่า โยงถึงนักการเมืองใต้ มีอดีตนักการเมืองระดับชาติ ออกข่าวว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน บอกว่า ผมนี่ไปรับ แอบไปพบพลเอกชวลิตที่สุราษฎร์ธานีที่จริงไม่ได้ไป ใช่ไหม แล้วก็พยายามจะโยงไปที่ สุการโนที่ยะลาไปที่อาจารย์วันนอร์เพราะเขาอ้างว่า อดีตรัฐมนตรีวแหวน อดีตรัฐมนตรีวแหวนอดีตสสซโซ่ อดีตนักสสนหนูก็มีอาจารย์วันนอร์สุการโนมีผมแค่นี้เอง ใช่ไหมแล้วก็โยงไปที่พลเอกชวลิต ทีนี้พอผม ไป